โตเตทางนี้
ครับ พี่กุ้งสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ
เป็นไงรถติดไหม
สวัสดีครับ ไม่ติดเลยครับพี่กุ้งผมมาจากวงแหวนรอบกลางสิบห้านาทีก็ถึงใกล้มากใกล้มาก
อืม เออดีอ่ะ สมัยเนี้ยเวลาจะออกบ้านทีไรเราเราแบบจะกังวลเรื่องของรถติดทุกทีเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่กุ้ง
อืม อ่าไหนๆก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาทักทายคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมๆกันดีกว่า
โอเค โอเคได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้หลายๆคนอาจจะแปลกหูแปลกตานิดนึงว่าคนนี้ใครกัน <laughs> จะบอกว่าวันนี้
<chuckles> อ่าฮะโอเคได้
Baania Review ของเรานะ เป็นคลิปพิเศษค่ะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือน้องโตเต
ครับ
ณัฐกิจจันทรสุดนั่นเอง เจ้าของ ไอ จี อะไรนะ
โตเตหนึ่งหกแปดครับ
แล้วก็เพจอะไร
โตเตไปไหนครับ
นะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Baania Review อย่างเป็นทางการค่ะ
ได้เลย ครับกุ้ง
แฟนคลับอย่าอิจฉาเรานะว่าวันนี้น้องโตเตจะอยู่กับเราทั้งวันนี่ <laughs> โอเค
<chuckles> โอเคได้เลยวันนี้ให้พี่กุ้งหนึ่งวัน โอเค <chuckles>
โอเค เข้าเรื่องกันดีกว่า ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมที่เราคุยกันว่าเอ่อเรื่องของคอนโดมิเนียมในเชียงใหม่ไง
ครับ อ่าฮะครับ
ก็เห็นโตเตเนี่ยสนใจ
ใช่ใช่
วันนี้ก็เลยชวนมาดูด้วยกันเลย
ใช่เพราะว่าผมมีบ้านอยู่เชียงใหม่อยู่แล้วครับแล้วก็เลยมองหาคอนโดที่แบบเดินทางสะดวกอะไรอย่างเงี้ยอืม่
อืม อือฮึ ใช คอนโดมิเนียมเนี่ยเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกนี่จะต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเนาะ แล้วก็
ครับ
ราคาก็ต้องเอื้อมถึง ที่จะบอกว่าโครงการที่จะพาโตเตไปดูในวันนี้
อืม
ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทเท่านั้นเอง
อันนี้แหละครับที่น่าสนใจ
<laughs>
<chuckles> อันนี้แหละที่น่าสนใจ
เนาะ เออ แล้วก็ยังใกล้เซ็นเฟสอีกด้วย
ได้ ครับ
แบบสามารถเดินทางแบบไม่ถึง ห้า นาทีอ่ะ
อือฮึ
อืม พร้อมยังเดี๋ยวเราจะต้องไปที่โครงการกันละ
ได้ พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
อ่า แล้วพี่จะบอกอีกอย่างหนึ่งที่โครงการเขามีรถบริการรับส่งสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปเยี่ยมชมโครงการนะ
อือฮึ อ๋อ
ก็คือ
ครับ
สามารถที่จะโทรแจ้งกับทางโครงการเขามีจุดรับส่งอยู่ สี่ จุดด้วยกัน นั่นก็คือเซนเฟสเนาะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตห้างเมย่า
ครับ อือฮึ
แล้วก็สนามบิน
อ๋อสะดวกมากๆสะดวกจริงครับ
นะ สะดวกมากเลยอ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
มาครับ
ไป
โห
ถึงแล้ว
ใกล้มากอ่ะพี่กุ้ง
ใช่ โครงการ เดอะ วัน เชียงใหม่ คอนโดที่จะพาโตเตมาดูนั่นเอง
ครับแสดงว่าเมื่อกี้ผมมาจากวงแหวนรอบกลางก็เลี้ยวขวาแล้วก็ยูเทิร์นมาก็ถึงเลย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ หรือว่าถ้าโตเตมาจากเส้นซูเปอร์ไฮเวย์
ครับ
อ่า ตรงมาแล้วก็จะเห็นเอ่อแยกสารเด็ก
อือฮึ
อ่าเลี้ยวมาทางถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
ครับ
ตรงมาอีกนิดหน่อยประมาณสักแปดร้อยเมตร สังเกตมันจะมีร้านเอ่อน้ำปิงปศุสัตว์อยู่เลี้ยวเข้าซอยนั้นมาประมาณหกร้อยเมตรถึงแล้ว
ครับ โอ้โหแล้วตรงนี้คือใกล้มากนะใกล้เซนเฟส
อืม อือฮึ
ใกล้บิ๊กซีเอ็กซ์ตร้า
ใช
โรง่พยาบาลเชียงใหม่กรุงเทพ
อืม
โรงพยาบาลแมคคอมิกด้วยครับพี่กุ้ง
ใช่ใช่แล้วตรงจุดนี้นะก็ยังใกล้ในส่วนของสถานศึกษาอีกด้วย อย่างเช่นโรงเรียนวชิรวิทย์อ่าโรงเรียนดาราวิทยาลัย
อืม
โรงเรียนปรินซ์แล้วก็มหาวิทยาลัยพายัพอีกด้วย
ครับ โอ้โหเดินทางสะดวกใกล้ด้วย
ใกล้มากๆเลยนะใช่ใช่มันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากอยู่คอนโดอะ
ดีครับ ตอบโจทย์ผมด้วยนะ
อืม น่ะ
อืม <laughs> โอเค
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าไป
ได้ครับพี่กุ้ง
นี่ไงโตเต sales gallery ของโครงการเดอะวันเชียงใหม
ว้าว โอ้พี่กุ้งร่มรื่นมากต้นไม้ใหญ่เยอะมาก
่ ใช่ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
นี่แค่ sales gallery นะ ถ้าเกิดแบบว่าโครงการสร้างเสร็จทั้งหมดนี่ไม่รู้จะอลังการขนาดไหนเนี่ย
ครับ โหนั่นสิพี่กุ้งผมยังนึกภาพห้องไม่ออกเลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวเข้าไปใน sales gallery กัน
ครับ
พอโตเตเข้าไปก็จะร้องอ๋อทันที ไปเลยไหม
อยากไปเลยครับอยากเห็นละ
โอเคไป โครงการเดอะวันเชียงใหม่ พัฒนาโดยบริษัทมายาเชียงใหม่จำกัด บนพื้นที่โครงการกว่า สามสิบสอง ไร่ มีคอนโดมิเนียมสูง แปด ชั้น ห้า อาคาร จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบ ยูนิต มีพื้นที่ส่วนกลาง และก็ที่จอดรถกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งการพัฒนาก็จะแบ่งออกเป็น สาม เฟสด้วยกันค่ะ ในเฟสแรกก็เปิดจองไปพร้อมกับการก่อสร้างแล้วค่ะ นี่ไงโตเตผังโมเดลของโครงการที่โตเตสามารถที่จะมองเห็นภาพรวมโครงการได้ทั้งหมดเลย
อืม ครับดูแบบร่มรื่นเนาะพี่กุ้ง
อืม ใช่ ดูจากผังโครงการแล้วเนี่ยรอบๆโครงการจะมีต้นไม้เนี่ยเยอะมาก
อือฮึครับมีพื้นที่สีเขียว
อืม ใช่ใช่แล้วก็ด้วยคอนเซปต์ของโครงการนะเขาบอกว่าอ่ามากกว่าความสะดวกสบายพร้อมอิสระที่เป็นส่วนตัวอืมด้วยดีไซน์ของอาตัวอาคารเนี่ยก็จะเห็นว่ามีความ
อืม อืมครับ
modern นะมีความทันสมัยแต่ก็ยังมีความกลมกลืนกับแบบธรรมชาติอะเหมือนอ่าโรงแรมสไตล์รีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยอืม
ครับ ดูแบบดูสงบนะครับ
ใช่ดูสงบ
เพราะว่าตอนที่ผมขับมาถึงที่เนี่ยครับ
อือฮึ อือฮึ
ก็ห่างจากถนนใหญ่พอสมควรเลย
ใช่ใช่ไม่มีความวุ่นวายเลยอืมเหมาะแก่การพักผ่อนว่างั้น
อืมอืมอืม ครับ ครับ
อือฮึ
แล้วโครงการ เดอะวันเชียงใหม่มีห้องตัวอย่างให้ผมดูทั้งหมดกี่แบบ
ค่ะ อ๋อมีมีค่ะอ่าโครงการเนี่ยเขาจะมีห้องทั้งหมดสามแบบด้วยกัน
สามแบบ
แล้วก็มีห้องตัวอย่างทั้งสามแบบด้วยนะอยากดูละสิ
อ๋อสนใจครับสนใจสนใจ
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปดู
โอเคได้ครับได้ครับพี่กุ้ง
ไปไปดูกันเลย โอเค เรามาดูห้องแบบสตูดิโอกันก่อน
สตูดิโอนะครับ
อ่ะเข้าไปเลย
โอเคพี่กุ้งเชิญก่อนนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ นี่สำหรับในห้องห้องนี้เป็นห้องแบบสตูดิโอเนาะ
ว้าว ครับพี่กุ้ง
เป็นไซส์เล็กที่สุดของโครงการแหละ ห้องนี้มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ
อืม
ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร
อืม
ไม่เล็กนะเนี่ยกว้างแล้วเหมาะกับคนที่แบบอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอืม
กว้างนะกว้างนะกว้างมาก อันอันอันนี้อยู่สองคนก็ได้ครับพี่กุ้ง
อยู่แล้วได้ <laughs> อยากอยู่สองคนนะ
<laughs> สองคนก็ได้เพราะว่ากว้างมาก
ใช่ แล้วจะเห็นว่าฟังก์ชันภายในห้องเห็นไหมได้หมดเลย ก็คือเขาจัดเป็นสัดส่วนนะโตเต๋มีทั้ง
ครับ
pantry ครัวเล็กๆอ่าไว้ทำอาหาร
อือฮึครับ
มีโต๊ะกินข้าว มีตู้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเตียง
อืม ครับ
ที่สำคัญมีระเบียงด้วย
อันนี้คืออันนี้คือได้หมดเลยเหรอครับ
มีระเบียงส่วนตัว ได้หมดเลยค่ะ ก็คือฟังก์ชันภายในห้องที่เราเห็นเนี่ยได้หมดเลย
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งจุดแปด ล้านบาท
ได้ทั้งหมดนี่เลย
ได้ทั้งหมดเลย
โอ้โห
เห็นไหมคุ้มมากแอร์ก็ได้
คุ้มจริงครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูห้องน้ำหน่อยครับพี่กุ้ง
อ่าดูห้องน้ำดูห้องน้ำเป็นไงบ้าง
เฮ้ยชอบนะ แบ่งโซนชัดเจนนะครับมีโซนเปียกโซนแห้ง
ส่วนเปียกส่วนแห้งใช่
เฮ้ยดีอ่ะ
แล้วดูแบบว่าวัสดุอะไรอย่างเงี้ยเขา
ใช่ครับ
ค่อนข้างดีเลยนะ
ใช้ของดีหมดเลยอะพี่กุ้ง
ใช่ เป็นไงชอบไหมห้องนี้
ชอบมาก
นี่แค่น้ำจิ้ม
จริงเหรอ
กรุบกริบเดี๋ยวไปดูห้องต่อไปกันไหมโอเคไป
ป่ะพี่กุ้งสนใจครับป่ะ เชิญครับ
โอเค เออห้องนี้ก็สวยนะ
โอ้โห ในห้องนี้กว้างมากอะครับพี่กุ้ง
ใช่กว้างกว่าห้องเมื่อกี้ ก็คือห้องนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่
อืม
สามสิบสามจุดห้า ตารางเมตร
ครับ
เห็นไหม แล้วก็ฟังก์ชันน่ะจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับห้องสตูดิโอ
ครับ
มีหมดเลยทั้งครัวทั้งโต๊ะกินข้าวทั้งโซฟาแล้วก็ระเบียง
อืม
แตกต่างกันแค่ตรงจุดนี้เลย ก็คือห้องนอนก็จะมีแบบว่าประตูกั้นเพิ่มความเป็นส่วนตัว
ดู ส่วนตัวขึ้นอืม
อืมเธอจะอยู่สองคนหนึ่งคนอะไรอย่างงี้ก็ได้
ผมชอบนะเพราะว่าตรงนี้เหมาะกับแบบคนที่กำลังเริ่ม
อืม
เริ่มมาใช้ชีวิตอะไรเงี้ยต้องการสเปซต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ใช่ใช่ค่ะ
อืมดีอะ
ห้องน้ำก็เหมือนกันแยกส่วนเปียกแห้งเหมือนกันเลย
ดูเขาใส่ใจ detail เนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะมีอีก type หนึ่งที่แบบว่าเหมาะสำหรับแบบว่าคนที่เริ่มต้นมีครอบครัว
ครับ มีครอบครัว
ใช่ ไปดูกันเลย
อืม สนใจสนใจ
<laughs> เพราะว่ากำลังจะมีครอบครัว
ถูกต้อง
<laughs>
<laughs> โอ้โหพี่กุ้งห้องนี้กว้างมากอะครับ
ใช่ มีสองห้องนอนด้วย
มีสองห้องนอน
ห้องนี้เรียกว่า two bedroom มีสองห้องนอนสองห้องน้ำ นะแต่จะมีหนึ่งห้องที่แบบว่ามีห้องน้ำอยู่ในตัว
อืม ครับ
อีกห้องหนึ่งก็คือห้องน้ำจะอยู่ข้างนอกเผื่อแบบเวลามีแขกอะไรอย่างนี้มาไง
อืม ครับ
เออ
พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่กุ้งห้องนี้
พื้นที่ห้องนี้รู้สึกจะห้าสิบเก้าตารางเมตร
ห้าสิบเก้าตารางเมตรใหญ่มากอะ
คือใหญ่อะ แล้วดูสิวิวดีมากเลย
ใช่
ตรงห้องนั่งเล่นเนาะมองเห็นวิวข้างนอก
ครับ
สวยงาม แล้วก็ฟังก์ชันภายในห้องนี่คือได้เหมือนกันหมดเลย
ได้เหมือนกันหมดเลย
ใช่ ก็คือ pantry โต๊ะกินข้าว ตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ครบหมดเลย
ครับเฮ้ยผมว่าห้องแบบนี้เหมาะกับแบบคนที่แบบกำลังมีครอบครัวเนาะ
อืม ใช่ใช่เริ่มต้นมีครอบครัว
อืม
แล้วด้วยทำเลนี้นะมันก็แบบตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบายใช่ไหมซื้ออยู่ก็ได้ซื้อลงทุนก็ได้
นั่นแหละน่าสนใจนะตรงเนี้ย
อืม มีเพื่อนหลายๆคนเขาก็แบบ ทำอ่าสนใจก็ทำแบบนี้
สนใจใช่สนใจซื้อลงทุน ดีมากเลยอะแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นที่ส่วนกลางมีอะไรบ้าง
อืม อ๋อ เมื่อกี้แอบถามเซลล์เขามา
ครับ
Facility ของโครงการนี้นะค่อนข้างครบเลยทีเดียวมีทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่
คลับเฮาส์ด้วย
สระว่ายน้ำฟิตเนสมีสนามเด็กเล่นอ่ามีห้องโยคะห้องเล่นเกมและที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะ
อืม มีหมด ครับ
เขาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทั้งกล้อง
อืม
ซี ซี ที วี แล้วก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย รวมไปถึงเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในส่วนต่างๆให้พร้อมหมดเลยอะ
โหแบบนี้ก็ไม่ต้องออกไปหาที่ไหนแล้วอะครับ
ใช่มันคือมันจบอยู่ที่โครงการเลยนะ
ครบจบที่เดียว
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกตัวเต๋นะ
ครับ
ในอนาคตโครงการเขาจะสร้างสะพานข้ามไปยังเซนเฟส
อ๋อ
ซึ่งแบบว่าอยู่ตรงนี้มันแบบมันใกล้มากเลยนะ
ใกล้ใช่ใช่
ใช่ ใกล้มากเลย
โอ้ดีอะครับพี่กุ้ง
อืม นี่แหละตอบโจทย์อือฮึ
แล้วแบบเนี้ย ถ้าผมสนใจอย่างเงี้ย
อืม
มีอะไรแบบพิเศษให้ผมบ้างไหม
นั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ถามถามถามเซลล์เข้ามาเรียบร้อยแล้วสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านเนาะที่เห็นคลิปนี้อ่าเอ่อแล้วสนใจที่อยากจะซื้อจะจองคอนโด
<laughs> ครับ อืม ครับ
รับส่วนลดพิเศษไปเลย สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาท
สองหมื่น บาททันทีเลยอ่ะ
ทันทีเลย
อืมแค่แจ้งบอกว่าเอ้ยดูมาจากคลิป
โอ้
Baania Review แค่นั้นเอง
ครับ โหดีอะ
ได้ละ
อันนี้พิเศษแล้วนะ
<laughs> พิเศษแล้วอื่นๆก็สามารถที่จะมาติดต่อที่เซลล์แกลเลอรี่ได้
โอเค อืม
อืมโปรโมชั่นอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
ผม ครับผมอยากให้มานะอยากให้มาเห็นที่ที่ตรงนี้
อือฮึ อืมใช่สำหรับใครที่แบบว่าสนใจแล้วแบบเอ้ยอยากจะอยู่หรือว่าอยากจะลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แนะนำให้มาดูที่โครงการดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าแบบหน้าตาโครงการเป็นยังไงเดินทางการเดินทางเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะได้เห็น ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับอยากให้มาเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างมีครบครบตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองเหมือนกัน
อืม ใช่ ใช่ โอเคงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
โอเคได้ครับ
โอเคเป็นไงบ้างโตเตวันนี้พามาดู เดอะ วัน คอนโดเชียงใหม่รู้สึกไงบ้าง
คือ ค่อนข้างตอบโจทย์ครับพี่กุ้งตอบโจทย์ในเรื่องหนึ่งการเดินทางแล้วก็ที่ชอบมากๆเลยคือเรื่องราคา
อืมอืม อืม อืมถูกใจเนาะเริ่มต้นแค่หนึ่งจุดแปดล้านเออ
อืม ใช่ครับแล้วก็สิ่งที่เขาให้มาสิ่งอำนวยความสะดวกที่ที่เราจะได้อะ
อืมในห้องก็มีครบฟังก์ชันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็
อืมคือ ครบครบครับ
Facility
ใช่
จบครบในที่เดียว
แล้วดูดิครับแบบ
อ่า
ร่มรื่นพื้นที่สีเขียวคือผมอะเป็นคนชอบเที่ยวธรรมชาติแล้วก็พอมาเจอแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์
อือฮึ อ่า อืม
ชอบ
ค่ะ
อืม
ทาง Baania Review ก็รู้สึกดีใจนะที่แบบว่าวันนี้โตเตมาร่วมรายการของเราดูคึกคักขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ครับ โอ้โฮครับ โอ้ยินดีครับ
ทุกทีพูดคนเดียวไง <laughs> ใช่
อ๋อ ยินดีครับพี่กุ้ง
จ้ะอืม
ยินดียังไงก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กุ้งด้วยครับแล้วก็ขอบคุณ Baania Review ด้วยที่
อืม ยินดีค่ะ อ่า
ที่เปิดโอกาสให้ผมได้มาเห็นอะไรแบบนี้
อือหือก็โอกาสหน้านะถ้ามีแบบ
ครับแล้วก็สนใจ
อ่าโตเตมีเวลาว่างจะมาจอยกันอีกเรายินดี
ครับ โอ้ยผมก็ยินดีครับพี่กุ้ง
ค่ะ แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงานของน้องโตเตด้วยนะคะขายของนิดนึง
ครับ ก็ฝากติดตาม ไอ จี โตเตหนึ่งหกแปดด้วยนะครับแล้วก็เพจโตเตไปไหนครับจะพาทุกคนไปเที่ยวในประเทศไทย <laughs> ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืมแล้วสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่อยากจะติดตาม Baania Review ก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูที่ YouTube Channel ค่ะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท Baania ดอท คอม สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ